โอเค วันนี้เราอยู่กับเกม Work at a Pizza Place นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาประกอบอาชีพเป็นพนักงานในร้านพิซซ่า แล้วเราจะทำอาชีพอยู่ฝ่ายอะไรดี วันนี้เราจะมาเป็นฝ่าย Delivery ดีกว่าค่ะทุกคน นี่เราต้องหยิบพิซซ่าก่อน แล้วก็คือเราตัวใหญ่เกินเนาะ โอเค ไปขึ้นรถ หรือรถส่งพิซซ่า เอารถส่ง โอเค ไป let's go นี่คือถาดที่หนึ่งนะคะ โอเค เราก็รับไปเลยดีทุกคน จะง่าย เอ้ย จะยากอะไรทุกคน เออ โอเค แค่มาทำภารกิจให้สำเร็จก็พอนะทุกคน โอเค ไปต่อ ฮึบ อืม กิ้งกิ้งพิซซ่ามาส่งครับผม โอเค อุ้ยเขาบอกว่าเร็วมาก thank you bro ภายในห้าที งั้นเราลดเป็นสิบถาดดีไหมทุกคน มันจะได้แบบทัน เอ้ย ชนต้นไม้ โอ้โห ไรเดอร์ สอบใบขับขี่ผ่านมาได้ไงเนี่ยฮะ อุ้ย นี่ไง บ้านนี้ ไม่ใช่ นี่ไงคนเจ้าของบ้าน ถึงแล้วครับ พิซซ่ามาส่งครับผม ว้าว อาหาร ขอบคุณสำหรับออเดอร์ครับ คุณลูกค้า โอเค ถึงแล้ว พิซซ่ามาส่งครับผม โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับออเดอร์ครับผมคุณลูกค้า คนที่สี่ ถาดที่ห้ามาแล้ว อู้ ไปส่งพิซซ่ากันครับผม เฮ้ย เราขับรถเซียนขึ้นนะทุกคน <laughs> เฮ้ย พิซซ่ามาส่งครับ อู้ ทำดีมาก ขอบคุณสับไปรับถาดที่หกกันทุกคน เฮ้ย อยากขี่มอไซค์ไปส่งมั่งอะ แต่น่าจะต้องเสียตังค์นะคะทุกคน และ คุณอะไรเนี่ย มิสเตอร์บอมบาสติกแคลน มิสเตอร์บอมบาสติก พิซซ่ามาส่งครับ โอ้ย ดูอร่อย อร่อย ไม่ดูอร่อยเลยค่ะ ถาดที่เจ็ดมาแล้ว เอ๊ะ ถาดที่เจ็ด let's go ชนต้นไม้อย่างนี้นะคะทุกคน พิซซ่ามาส่งครับ เย้ ไปต่อ ไปกันต่อครับ ต่อไป ต่อไป ถาดที่แปด เนี่ย เออ นี่ใกล้ความเป็นจริงจริงๆแล้ว เอาไอ้นี่ขวางทางทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ต่อยเลย ถาดที่แปด กำลังจะไปส่งที่บ้าน เอ หนึ่ง ครับผม มา พิซซ่ามาส่งครับ เย้ อาหารอยู่นี่แล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณสำหรับออเดอร์ครับ ต่อไปหาที่เก้า ทุกคน เรานี่แบบเป็น Delivery ที่ส่งเร็วที่สุดในโลกละ คือเอางี้นะ ใครสั่ง แล้วได้ส่งพิซซ่าแบบได้กินเร็วขนาดเนี้ย ร้อนๆเลย อู้ มา ถาดที่เก้า โอเค บ้านนี้สั่งพิซซ่าหลายถาดจุง อาจจะอร่อยนะคะทุกคน พิซซ่าเราแบบชื่อเสียงเลื่องลือที่สุดละในซอยนี้ เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว นี่ นี่ไง ฮ่าฮ่า พิซซ่ามาส่งครับ คุณป้า ซี สาม เอ นี่นะคะทุกคนก็ครบแล้วนะคะสำหรับ สิบ ออเดอร์พิซซ่า ค่ะทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ